พูดถึงเพลงเพราะก็ต้องมาคอนเสิร์ตของเรา
อ่ะขายบัตรนะขายบัตรแล้วนะ
เต็มไปแล้วรอบหนึ่งคุณผู้ชมครับ
อื
จะพูดถึงนี่เลยฮะ
ม
แฟนๆครับคอนเสิร์ต Wednesday Song ครั้งที่ เก้า BODYSLAM ครับ
อู้
อยากจะบอกว่าเพิ่งจะอยากจะประกาศอะเนาะเปิดขายบัตรปุ๊บเต็มไปเลยหนึ่งรอบนะฮะ
เออเออ
มาแต่ยังมีข่าวดีนะฮะ รอบอีกหนึ่งรอบยังมีบัตรอยู่ให้พอจับจองกันได้บ้าง รอบที่เต็มเนี่ยสองกรกฎาคมเต็มไปแล้ว แต่ว่าที่ยังจองได้คือรอบพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคมนะครับ ตอนนี้ยังพอที่นั่งเหลือ
สามสิบที่นั่งเองค่ะสุดท้ายแล้วด้วยเขินจังเลยอ่ะแล้วแน่นอนค่ะพี่ๆเขาต้องจัดเต็มใส่เต็มพลังแน่นอนและที่สำคัญครั้งนี้เรามี
เขินจัง
playlist จากพี่เอ๋นิ้วกลมนะแล้วเรื่องราวของพี่เอ๋นิ้วกลมน่ะจะนำเสนอมาเป็นเพลงและเป็นเพลงอะไรบ้างอ่ะต้องซื้อบัตรมาชมกันแล้วค่ะตอนนี้ย้ำอีกทีอันนี้สามสิบใบเนี่ยเขาประกาศแต่พฤหัสนะ
ครับ
ตอน
แล้วตอนนี้เป็นวันจันทร์แล้วนะพี่
วันนี้วันจันทร์แล้วไม่แน่แล้วนะเหลือ
จะน้อยกว่าแน่นอนอ่ะ
น้อยกว่าแน่นอนต้องรีบแล้วนะคะพฤหัสที่สามกรกฎาคมเท่านั้นนะคะซื้อบัตรซื้อบัตรได้ทางอีเวนต์ป๊อปนะคะย้ำอีกทีเขาประกาศสามสิบใบที่เหลือเมื่อวันพฤหัส
ครับ
ตอนนี้พี่ว่าน่าจะเหลือน้อย
<laughs> ก็โรงละครมันพันที่นั่งอ่ะพี่
เออจำกัดอะ
เหลือ น้อยกว่าสามสิบนี่มันเหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์มั้งเนี่ย
แต่พี่สนใจ playlist พี่พี่นิ้วกลมพี่เอ๋นิ้วกลมอันนี้ต้องแบบเป็นเรื่องราวของ
พี่พี่เอ๋ มันต้องเท่เนาะ
ต้องเป็นเรื่องราวของชีวิต
แล้วมัน
การต่อสู้ชีวิตการเดิมดำเนินชีวิตแน่เลยอะ
โรงละครนี้มันใกล้พี่
ไปเอาพลังบวก
เนาะ
อืม
ไปทันไหมเนี่ยจองบัตรทันไหม
ท่านเอากดไปก่อนอีเวนต์ป๊อปค่ะ
<laughs> จัดไปคุณผู้ชมครับ
ค่ะ